แอมสวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูช่องของเราในตอนนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Identity V นะ คือเรากดมาคนเดียวอะเอาจริงๆคือ คือ คือที่มาทำคลิปก็คือหาเพื่อนเล่นเป็นตี้แบบ คือตี้เล่นประจำอะเออ ตอนนี้เราก็จะไปปั่นเครื่องกันนะคะ เอ้ย เสียงหัวใจขึ้น เฮ้ย เอ้ย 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 พ่อ พ่ออย่าทำหนูนะพ่อนะ พ่ออย่าทำหนู โอ๊ย ก็ ก็บอกว่าอย่าทำไงพ่อ โอ๊ย ทำไมพ่อเป็นคนอย่างนี้เนี่ย หนู หนูไม่ดีตรงไหนอ่ะ หนูเป็นเด็กดี หนูจะปั่นเครื่องนะพ่อ โอ๊ย ทำไมต้องมาโดนคนแรกด้วยเนี่ย นี่ พ่อ พ่อ มีพ่อใหญ่เหลือเกิน พ่ออย่ามาบังจอสิพ่อ คือเราสามารถลุกได้ครั้งหนึ่งนะ แต่เราจะรอให้เพื่อนมาช่วยเราจ้ะ ไอ้เพื่อนไปปั่นไฟก่อน เราลุกได้ หรือจะให้เพื่อนมาช่วยดีเนี่ย คือตี้นี้เป็นตี้หมอนะ ดูจากข้างบนแล้ว <laughs> โอ้แล้วเพื่อนโดนตีแล้ว เพื่อนตัวช่วยเราด้วย โอเค ขอบคุณมาก เราไปฮิวกันนะ เฮ้ย คือ เล่นเกมนี้แล้วหวั่นใจยังไงก็ไม่รู้ คือเราจุกไม่ค่อยเก่งนะทุกคน <laughs> เอาแล้วเพื่อนวิ่งมาทำไมอะ เธอ อะไรอะ ทำท่าอะไรอะ คือต้องการอะไรอะ ต้องการอะไรเหรอ เอ้ย เราฮิวเสร็จแล้วทำไมไม่ไปปั่นเครื่อง ไปช่วยเพื่อนสิ มาเราไปช่วยเพื่อนดี เราไปช่วยเพื่อนดีกว่าเนาะ เจอคุณหมอเรากำลังจะไปช่วยแล้ว รอแป๊บนึงนะ เอาแล้วเพื่อนล้มอีก โอ้ อะไรครับเนี่ย อดทนไว้ มาช่วย เดี๋ยวเราช่วยฮิวนะ โอเค แล้วเพื่อนคือล้ม โอ้โห อะไรกันเนี่ย ไอ้เดี๋ยวมาหน้าด้าน หน้าด้านฮิวต่อ <laughs> เดี๋ยวเราหน้าด้านฮิวต่อนะฮะ โอเค พังไม้ไปก่อน โอ๊ย ไอ้บ้าเอ้ย โดนอะไรเนี่ย คือเราไม่รู้จักไอ้ตัวเนี้ย <laughs> ไม่รู้จะรับมือยังไงดี แล้วยังไม่มีคนไปชุบเพื่อนอยู่ โอ้โห อีกแล้ว โอ้โห อะไรเนี่ย คือ คืออะไรอะ คือช่วยให้ไปล้มอีกครั้งหนึ่งเหรอ <laughs> คือ โอ้ย เราจะไปช่วยยังไง โอเค เดี๋ยวไปช่วยก่อนแล้วกัน อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ เดี๋ยวจะช่วยเอง โอเค หน้าด้าน หน้าด้านพอ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรารักษาให้ต่อ ถ้าคือล้มอีกคือตายแล้วเนี่ย เตอวิ่งหนีไปไกลๆเลย เออ ไป อย่าให้โดนตีอีกนะ เอ้า โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำเลยนั่นน่ะ ตัวนั้นจะ ตรงนั้นหิวกันได้ไหมนั่นน่ะ เออ ได้ได้ได้ เอ้า ตายแล้วแล้วก็วิ่งไปตายอีกแล้ว โอ้ แล้วก็สามคนจะรอดไหมเนี่ย แล้วคือนางก็ตามฉันมาด้วยนะ โอ้ my โอ้ my god โอ้ อย่าทำหนู อย่าทำหนูเลย อย่าทำหนูเลยนะป้อนี่แน่ อย่าทำหนูเลยนะ อย่าทำหนูเลยโอ๊ย อีบ้าเอ้ย ลืมตัวเพื่อน เออ เดินไปฝั่งไม้ พ่ออย่าตำหนู อย่าตำหนู คนอื่นมีเยอะแยะไม่เป็นไรนะเนี่ยเอ้ย ไปพังไม้ไปหนึ่งดอก เอ้ย ไอ้อะไรอะพ่อ เอ้ย จะไปไม่ไป จะไปไม่ไป จะให้ไปไม่ไป โอ้ ไปดีกว่า เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย ถังไม้ อี หนีแล้วต้องหนีแล้ว ไม่ไหวแล้ว พ่อ พ่อน่ากลัวเหลือเกิน จูยังไงให้แบบ โอ๊ย ไอ้บ้า <laughs> ทำไมพ่อตำมาเร็วจังเลยอะหนู เราทำอะไรผิดนะพ่อ อย่าตำหนู ก็คือนาง นางไม่จับนางเก้าอี้นาง นางปล่อยให้ช่วยกัน โอ๊ย แบตก็จะหมดละ โอ๊ย อะไรเนี่ย คือตอนนี้เราคงต้องลุกเองแล้วแหละทุกคน เพื่อน เพื่อนคงมาช่วยเราไม่ทันแล้ว แล้ว แล้วเพื่อนก็คือหนี หนีตายนะคะ ทำไมพ่อแกล้งอย่างนี้ พ่อโหดมากเลยอ่ะ เอา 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 เพื่อนหนีให้รอดนะเพื่อนนะ เอ้ย พ่ออย่าเดินมาทางนี้ดิ พ่อหนูกำลังจะลุกเลย เอ้ย พ่อ เอ้ย เพื่อน ต้อง ต้องหนีแล้ววะ ลุก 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 เออ วิ่ง วิ่ง โอ้ จะรอดไหมเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนล้มอ่ะ โอ้ เธอไปช่วยเพื่อนสิ เธอตามเรามาทำไม ไปช่วยเพื่อน โอ้ my god จะตายแล้ว โอ้ เพื่อนมาเพื่อนไม่ช่วยอ่ะ เดี๋ยวขอฮิวก่อนนะ เออ แป๊บนึง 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 เพื่อนอย่าเพิ่งตายนะ อย่าเพิ่งตายนะเพื่อนนะ โอเค เพื่อนน่า เพื่อน เพื่อนน่าจะไม่รอดอ่ะ เอา ทำไมเธอไม่ไปปั่นไฟอ่ะ โอเค เรา เราไปหาเครื่องปั่นไฟดีกว่า อุ๊ย อย่าวิ่งตัดหน้าอย่างนี้สิ ถ้าขึ้นรูปหูแบบนี้นะคะ เราต้องหยุดนิ่งอยู่เฉยๆนะ ไม่งั้นเขาจะตัว เขาจะเจอตัวเรานะ นี่ก็เปิดบ่อยจังเลย ภารกิจก็ยังไม่ได้ทำเลยอะ เปิดกล่อง เราไปปั่นตรงนู้นดีกว่า เฮ้ย เพื่อน ตอนนี้แบบ โคตรเหนื่อย เหนื่อยใจจังเลย ปั่นตรงนี้แล้วกัน โอเค โอเค มาปั่นเพื่อนมาปั่น จะได้เสร็จไวๆเหลืออีกสอง สามเครื่อง โอ้ my god จะเสร็จแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้ย พ่อว่ะ พ่อ หลบ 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 เธอหลบมาเร็ว ตามมา ตามมาไหมนั่นน่ะ โอเค วิ่งมาแล้ว ไม่มาแล้ว <laughs> นึกว่าจะไม่ตามมาสิ โอเค อยู่ตรงนี้ก่อน อยู่ตรงนี้ก่อน นั่งลง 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 เออ อยู่เฉย อยู่เฉย โอ้ พ่อน่าจะหาเราไม่เจอนะ โอเค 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 ย่อง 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 <laughs> ย่องตามมาด้วยว่ะ เฮ้ย ตลกดีว่ะ โอเค ไปปั่นเครื่องดีกว่าป่ะป่ะ ย่อง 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 โอเค ได้เวลาไปปั่นต่อแล้ว หวังว่าพ่อคงจะไม่เจอเรานะ เดี๋ยวเพื่อนรีบปั่นรีบปั่นเลยตั้งสองเครื่อง อุ๊ย เพื่อนทำไมเพื่อนปั่นต่อเลยนะด้านพอ อย่าพลาดอีกนะเพื่อนนะ เดี๋ยวมันจะมา อย่าพลาดแล้วกันนะ เอ้า นั่นไง พูดยังไม่ทันขาดคำเลย เดี๋ยวคงมาแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว พังไม้ไปก่อนเลยแล้วกันมา ดี อย่าตามมานะ ไม่นะ โอ้โห เพื่อน เพื่อนหนีไปไกลๆเลยนะเพื่อน หนีให้รอดนะเพื่อนนะ แล้วเราจะออกยังไงเนี่ยเหลือกันอยู่แค่นี้เนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย จะรอดไหมเราเนี่ย เอาแล้วเพื่อนโดนตีอีก ขอยืนฮิว ขอยืนฮิวตรงนี้ก่อนแล้วกัน เพื่อนอย่า อย่า อย่าล้มนะเพื่อนนะ เพื่อนเธออย่าล้มนะเพื่อนนะ โอเค ไป ปีนหน้าต่างต่อ เดี๋ยวพ่อมาอีก เฮ้ย หาที่ฮิวก่อนนะ เอ้ย ปั่นต่อดีไหมเนี่ย เพื่อนหนีรอดไหมเนี่ย ไม่อยากเปิดกล่องอะ แต่ไม่มีเวลาแล้ว ขอปั่นหน่อยละกัน เอ้า ล้มอีก ไปแล้วอะ ทำไงดีนะเนี่ย <sighs> จะทำยังไงดีอะทุกคน จะรอดไหมเนี่ย เล่นก็ไม่เก่งนี่ อ้อ เอา เห็นไหมนั่น เห็นแหละมั้ง เอ้ย ไอ้บ้า โอ้ แล้วคือแบบลอยละลิ้วเลยอะ เกินไป แต่มาไล่น้องไม่ได้นะโอเคจะบอกไปแล้ว อุ๊ยเจ็บนะเนี่ยทำนั้นทำไมอ่ะ ไปหาเพื่อนดีกว่า ไปหาทันไหมเนี่ย เอออุ้ยเราคือวิ่งวิ่งวิ่งมาแล้วอ่ะ ขอปีนหน้าต่างหน่อยละกันอย่าตามมานะไม่นะ ไม่อยากพอนะอย่าตามน้อนมาน้อนกลัว อย่าตามมานะโอ้ยเอ้ยโดนอีกแล้ว โดนไม่ได้โดนคือคือล้มเลยนะเนี่ย ต้องต้องหลบไปหลบมาแบบ ดิจิตอล อีฟอฟัด พ่อน่าจะหัวร้อนพอควรเลยนะในการ <laughs> อุ้ยไม่นะไม่นะ ตายเลยอ่ะเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนอ่ะเพื่อนไม่ได้การแล้วไปดูเพื่อนดีกว่าเพื่อนทำอะไร โอเค เอ้าทำไมไม่คานลงหลุมไปล่ะ โอ้โหเราเราดูคะแนนนะ <sighs> เอ้ยถ้าใครอยากเล่นกับเราก็ เอ้ยมันเพิ่มเพื่อนกันยังไงล่ะ ถ้าใครรู้ก็เมนใต้คอมเมนต์นะมันเพิ่มเพื่อนยังไงหรือว่าถ้ามันมี ไอ ดี ก็ทิ้ง ไอ ดี ไว้ให้เราได้นะเดี๋ยวเราแอปไป ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้า